ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นค่ำคืนที่สนุกสะใจแล้วก็เป็นความสุขของแฟนๆวอลเลย์บอลและแฟนกีฬาไทยทั้งประเทศจริงๆครับกับค่ำคืนที่เราสามารถเอาชนะทีมชาติโปแลนด์ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงคัดเลือกโอลิมปิกเกมส์ได้สำเร็จนะครับ ก่อนหน้าแข่งขันเนี่ยเชื่อว่ามีไม่กี่คนหรอกครับที่เชื่อมั่นว่าไทยจะสามารถชนะได้จากฟอร์มการเล่นในสามแมตช์แรกที่ผ่านมานะครับจนกระทั่งค่ำคืนนี้ซึ่งเราเจอกับโปแลนด์ซึ่งก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันตอนนี้โปแลนด์เป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งมากที่สุดของโลกนะครับเอาชนะยากมากรวมไปถึงโปแลนด์เขายังเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันด้วยซึ่งแน่นอนครับว่าการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้นั่นหมายความว่าเขาวางเป้าหมายว่าเขาจะต้องคว้าตั๋วโอลิมปิกจากการแข่งขันในบ้านตัวเองให้ได้นะครับ ท่านผู้ชมครับไปดูครับวันนี้ทีมชาติไทย ฟอร์มการเล่นสุดยอดมากไม่รู้แอดมินจะใช้คำพูดแบบไหนนะครับแต่วันนี้นักกีฬาหลายคนทำหน้าที่ตัวเองได้ยอดเยี่ยมมากโดยเฉพาะวิภาวี สีทองนะครับหรือว่าน้องมดดอยของแฟนๆวอลเลย์บอลไทย แอดมินต้องบอกตรงๆว่าดูวอลเลย์บอลดูวอลเลย์บอลมานะครับไม่เคยคิดว่าจะเห็นมดดอยสู้กับทีมระดับโลกอย่างโปแลนด์ได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้ตบหนักมากตบแบบตี touch block ตบฝังทุกอย่างมาหมดนี่คือมดดอยในร่างที่ก้าวสู่ระดับโลกแล้วจริงๆและเป็นการลบคำสบประมาทของแฟนวอลเลย์บอลหลายคนที่บอกว่ามดดอยไปไกลสุดแค่ระดับเอเชียวันนี้เราเห็นแล้วครับว่าความมั่นใจในการเล่นการกระโดดที่สูงการตบที่หนักหน่วงมดดอยคือหนึ่งในนักกีฬาที่ทีมชาติไทยจะขาดไม่ได้นะปัจจุบันแน่นอนนะครับซึ่งนอกจากมดดอยแล้ววันนี้ก็ต้องชื่นชมนักกีฬาทุกคนโดยเฉพาะอีกคนหนึ่งคือน้องเพียวอัชรพรคงยศนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่าน้องเพียว คือนักกีฬาตัวหลักที่ทีมชาติไทยจะต้องยึดถือเป็นแกนเป็นหลักและไม่เสียแรงไม่ไม่เสียดายไม่เสียใจเลยที่เพียวนั้นเติบโตมากับพี่ๆเจ็ดเซียนจนณตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเพียวเป็นเหมือนตัวแทนพี่ๆเจ็ดเซียนในการ control หรือในการเป็นเสาหลักของทีมชาติไทยณยุคปัจจุบันณยุคปัจจุบันอย่างแท้จริงแล้วนะครับไปดูผลการแข่งขันท่านผู้ชมครับสรุปว่าทีมชาติไทยเอาชนะโปแลนด์ไปสามต่อสองเซตแบบโคตรลุ้นบีบหัวใจสุดๆครับ ยี่สิบห้า สิบแปด เจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า และ สิบห้าต่อสิบสอง นะครับเป็นการคว้าชัยชนะได้เป็นครั้งแรกในการแข่งขันคัดโอลิมปิกหนนี้นะครับ ซึ่งก่อนแข่งขันก็ต้องบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยเป็นเป็นทีมอันดับที่สิบสี่ของโลกนะครับเป็นแชมป์เอเชียสามสมัยและเป็นแชมป์เอเชียสมัยล่าสุดยังไม่มีคะแนนจากการพ่ายแพ้มาสามนัดติดต่อกันนะครับขณะที่ทีมชาติโปแลนด์เจ้าภาพนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่เพิ่งจะคว้าเหรียญทองแดงประวัติศาสตร์ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกปีล่าสุดไปได้นะครับขณะที่มีกองเชียร์เข้ามาเชียร์ในสนาม สี่พัน กว่าคนในค่ำคืนนี้นะครับและสุดท้ายก็อย่างที่บอกว่าผลการแข่งขันสาวไทยพลิกเอาชนะได้แบบหักปากกาเซียนวอลเลย์บอลทั้งโลกไปเลยทีเดียวครับ ไปดูท่านผู้ชมครับ สถิติหลังการแข่งขันครับ ทีมชาติไทยนั้นทำคะแนนจากการทำเกมรุกได้ดีกว่าโปแลนด์ครับ ไทยนำไป หกสิบหก ขณะที่โปแลนด์ ห้าสิบเก้า นะครับ และเกมการบล็อก อันนี้ไม่พลิกล็อกครับ โปแลนด์บล็อกไป สิบสาม คะแนน ส่วนไทยบล็อกไปได้ถึง ห้า คะแนน อันนี้ก็ต้องชื่นชมนะครับ ขณะที่คะแนนจากการเสิร์ฟโปแลนด์ได้ไป หก ไทยได้ไป สอง นะครับ การได้คะแนนจากการทำเสียของคู่แข่งเนี่ย โปแลนด์ได้ไป ยี่สิบสี่ ไทยได้ไป ยี่สิบสอง อันนี้ค่อนข้างสูสี ซึ่งก็ต้องบอกว่าเซตที่ไทยหลุดเยอะหน่อยจะเป็นเซตที่สองนะครับ แพ้ไปด้วยสกอร์ขาดถึง ยี่สิบห้าต่อเจ็ด ก่อนที่เราจะกลับมาได้ในเซตหลังๆ ก็โดยเฉพาะในเซตที่สี่เนี่ยที่ไทยแพ้โปแลนด์ไปนิดเดียวต้องบอกว่าแหมนิดเดียวจริงๆครับ ถ้าเราพลิกนิดเดียวเราอาจจะชนะเขา สามต่อหนึ่ง เซตเลยก็ได้นะครับ และจากสถิติเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าส่วนสูงของนักกีฬานั้นเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้เราเห็นว่ามันจะทำให้ได้เปรียบทั้งเรื่องของการเสิร์ฟได้เปรียบทั้งในเรื่องของการบล็อกด้วยนะครับ ไปดูสถิติอื่นๆนะครับ นอกจากเรื่องของการขุดการรับการเซตต่างๆ ซึ่งไทยทำได้ดีกว่าทุก skill นะครับผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดของไทยทำไป ยี่สิบสอง คะแนน คือน้องเพียวอัชรพรคงยศนะครับ อันดับสองคือน้องมดวิภาวีสีทอง ส่วนทางโปแลนด์นะครับ ไม่แปลกใจเลยคนที่ทำคะแนนสูงสุดก็คือสตีเซียกนะครับ คิดอะไรไม่ออกเกมตันตอนไหนยกให้สตีเซียกตบ เป็นการปลดล็อกได้ทุกครั้งจนกระทั่งเซตที่ห้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซตที่ห้าเดี๋ยวคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปดูที่สถิติของทีมไทยกันอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างที่เห็นครับน้องเพียวอันดับที่หนึ่งนะครับ น้องมดอันดับที่สอง ส่วนอันดับสามเป็นของน้องบีมพิมพิชยากกรำนะครับ สิบคะแนนจากการบุกทั้งหมดเลยนะครับขณะที่ เอ็ม บี ของเราน้องแนนทำไป เก้า คะแนน และน้องเตย แปด คะแนนนะครับ ส่วนบุ๋มบิ๋มที่ลงมาในเซตแรกทำไป ห้า คะแนนครับ และหลังจบการแข่งขันนัดนี้ครับ ไปดูอันดับคะแนนตารางในกลุ่มของเรานะครับ ปรากฏว่าตอนนี้อิตาลีขึ้นนำที่อันดับหนึ่ง สหรัฐอเมริกาอันดับที่สอง อันดับสามเป็นเจ้าภาพโปแลนด์ และอันดับสี่เป็นเยอรมนีนะครับ ส่วนไทยอยู่อันดับที่ห้าครับ ตามมาด้วยเกาหลีใต้ สโลวีเนีย และโคลอมเบียนะครับ ในสามนัดที่เหลือเนี่ยเราก็จะเจอกับทีมสามอันดับสุดท้ายในตารางตอนนี้ ก็คือสโลวีเนีย เกาหลีใต้ และก็โคลอมเบียนะครับ ก็คิดว่าเรามีโอกาสชนะทั้งหมด ถ้าเรารักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ต่อไป และการชนะสามทีมนี้มีความเราอาจจะไม่ได้ไปโอลิมปิกในการคัดครั้งนี้แล้วนะครับ แต่การชนะสามทีมหลังนั้นมีความหมายในการที่เราจะเก็บ ranking คะแนนเพื่อแซงทีมอันดับต้นๆของเราขึ้นไปทำอันดับโลกให้ดีขึ้นนะครับ ส่วนผลกระทบจากการที่โปแลนด์แพ้ไทยเนี่ยก็จะทำให้โปแลนด์นั้นจำเป็นที่ต้องชนะให้ได้หนึ่งในสองทีมที่เหลือก็คือสหรัฐอเมริกาหรืออิตาลีนะครับ หรืออาจจำเป็นจะต้องชนะทั้งสองทีมเลย เพราะเอาจริงๆโปแลนด์ตั้งเป้าหมายที่จะเอาชนะทีมทั้งเยอรมันไทยเกาหลีสโลวีเนียและโคลัมเบียให้ได้ทั้งหมด และไปลุ้นเอาชนะสหรัฐหรืออิตาลีหนึ่งแมตช์นะครับ แต่ครั้งนี้เขาพลาดท่าแพ้ไทย เราก็เลยได้เห็นสภาพของนักกีฬาโปแลนด์หลังเกมที่เศร้ามากๆ บางคนนี่ถึงกับน้ำตาไหลเลยทีเดียวครับ และจากเกมที่ไทยชนะโปแลนด์ก็คาดว่าคะแนนสะสมอันดับโลกของเราน่าจะขยับจากอันดับ สิบสี่ ขึ้นไปอยู่ที่อันดับ สิบสาม ของโลกนะครับ สิ่งหนึ่งที่สะใจมากๆท่านผู้ชมครับเกียร์คิดว่าท่านผู้ชมคงรู้สึกเหมือนกันหลายๆคนก็คือแต้มสุดท้ายของแมตช์ครับไทยเนี่ยเราได้จากการตีเสียเองของโปแลนด์และคนที่ตีเสียนะครับก็คือสติเซียกนั่นเองครับซึ่งสติเซียกเนี่ยก็ต้องบอกว่าโปแลนด์เขาใช้เป็นผู้เล่นที่เป็นอาวุธไม้ตายโจมตีไทยทุกครั้งที่เกมเขาจะตันๆหรือเกมเขาเหมือนจะตีเปลี่ยนไม่ได้เนี่ยเขาก็จะยกให้สติเซียกตบแบบสูงๆหนักๆและไทยเราก็รับมือยากครับเป็นการ defense ยากมากเพราะเขาสูงมากจริงและสุดท้ายสติเซียกลับกลายเป็นอาวุธทิ่มแทงโปแลนด์ไปซะเองครับตอกย้ำความพ่ายแพ้คาบ้านเลยทีเดียว สิ่งที่เราได้เห็นอีกอย่างครับจากเกมนี้ก็คือความกดดันในเกมครับเราจะเห็นว่าเสียงเชียร์ในสนามค่อนข้างดังแล้วก็เวลาที่ไทยจะเสิร์ฟหลายครั้งโดยเฉพาะในช่วงเซตหลังๆเนี่ยเสียงโห่ในสนามดังมากๆถ้าใครไม่เคยอยู่ในสนามจะจินตนาการไม่ออกครับว่าเสียงมันดังจริงก็ต้องชื่นชมนักกีฬาน้องๆของเราทุกคนที่สามารถจะฝ่าฟันความกดดันและพาทีมไทยให้ชนะได้นะครับรวมถึงสิ่งผิดปกติที่ไม่ชอบพาชอบมาพากลนะครับก็คือช่วงกลางเซตที่ห้าแต้มที่ชมพู่กำลังเสิร์ฟเนี่ยและฝั่งโปแลนด์บุกไม่ได้แต้มทีมไทยได้ฟรีบอลกำลังจะบุกกลับนะครับซึ่งแอดมินคิดว่า เป็นจังหวะที่เราน่าจะได้แต้มแบบหวานๆเลยทีเดียวอยู่ดีๆกลับมีสัญญาณดังจนต้องหยุดเล่นครับแอดมินขอใช้คำว่าอุบาทมากนะครับกับแต้มกับแต้มนี้ซึ่งสุดท้ายเนี่ยพอบอลมันตายต้องกลับมาเริ่มเล่นใหม่โปแลนด์ก็สามารถดึงสติเรียกสมาธิรับบอลแรกนิ่มๆครับแล้วก็บุกไทยเหมือนจะบุกสองครั้งนะครับจนไทยได้จนโปแลนด์ได้แต้มนั้นแทนที่จะเป็นไทยพลิกขึ้นนำแปดต่อเจ็ดแต้มนั้นก็เลยเป็นโปแลนด์ได้ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้ว่าเป็นอุบัติเหตุจริงๆหรือเป็นความตั้งใจไหมแต่ว่าเป็นอะไรที่น่าเกลียดมากและเดี๋ยวไปดูคอมเมนต์คอมเมนต์ชาวอาเซียนหลายคนที่เรามาฝากกันในวันนี้เนี่ย ชาวอาเซียนจะพูดตรงกันในจังหวะนี้หลายคนเลยเท่ากับว่าไม่ใช่มีแค่คนไทยที่ติดใจนะครับแต่คนอาเซียนหลายๆชาติที่ได้ที่เชียร์ติดตามเชียร์ทีมชาติไทยอยู่ก็ติดใจเหมือนกันว่าจังหวะนี้มันเป็นอะไรที่ไม่น่าจะปกติทีเดียวครับ ท่านผู้ชมครับสาวไทยเนี่ยจะพักการแข่งขันอีกหนึ่งวันนะครับแล้วเราจะลงทำการแข่งขันนัดที่ห้าในวันศุกร์ที่ยี่สิบสองกันยายนเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับเราจะเจอกับทีมชาติสโลวีเนียอันดับยี่สิบหกของโลกและตอนนี้อยู่อันดับที่เจ็ดของตารางในสายเรานะครับซึ่งสโลวีเนียก็ยังไม่เอาชนะทีมใดเลยนะครับคิดว่าทีมชาติไทยน่าจะเอาชนะได้นะครับถ้าเรารักษาฟอร์มนะครับถ้าเรารักษาความเสถียรของฟอร์มการเล่นของเรานะครับ และอีกหนึ่งการตอกย้ำความเป็นลูกรักความเป็นฐานแฟนคลับอันดับที่หนึ่งนะครับของวอลเลย์บอลโลกก็คือในเพจ Volleyball World เนี่ยได้มีการโพสต์คลิป reel นะครับจังหวะที่ทีมชาติไทยเอาชนะโปแลนด์มาได้ครับเร็วมากก็คือ จบแมตช์ปุ๊บ ไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ แอดมินเปิดดูเพจของ Volleyball World ปรากฏว่าโพสต์คลิปแต้มสุดท้ายของทีมชาติไทยแล้วนะครับ เป็นคลิปที่ถ่ายสดๆในสนามเลยนะฮะ <laughs> ก็มีคนไปคอมเมนต์แซวเยอะเหมือนกันครับว่า โอ้โห นี่ไวมากจริงเมื่อทีมชาติไทยชนะเหมือน เอาจริงแอดมินคิดว่าทางวอลเลย์บอลโลกเนี่ยเขาก็รอทีมชาติไทยทำผลงานดีๆอยู่แหละ เพราะว่าทางเพจเขาก็ต้องการ engagement อย่างที่บอกว่าคนไทยเป็นฐานแฟนคลับที่ใหญ่มากๆ และติดตามกันเยอะมากนะครับ อะไรที่เป็นความสำเร็จของทีมสาวไทยก็ย่อมทำให้ engagement การเข้าถึงนะครับ การตลาดในเพจนี้ของ Volleyball World เขาเนี่ยบูมสุดๆไปเลย ซึ่งแน่นอนพอชนะโปแลนด์เราก็เลยได้เห็นคลิปนี้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปอ่านคอมเมนต์กันนะครับ ในคลิปนี้ก็มีคนต่างชาติมาคอมเมนต์เยอะมากๆนะครับ ไปดูคอมเมนต์แรกนะครับ เขาก็มาคอมเมนต์บอกนะครับว่า วันนี้เนี่ยทีมชาติโปแลนด์เล่นเหมือนกับว่าไม่แคร์ในการที่จะไป qualify ไปโอลิมปิกเลย เล่นเหมือนไม่มีพลัง ขณะเดียวกันก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วย วันนี้คุณเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ เป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมของพวกคุณเลย อีกความเห็นหนึ่งนะครับ เป็นของแฟนชาวบราซิลครับก็มาคอมเมนต์บอกว่า สู้ๆนะทีมชาติไทย ทีมคนบราซิลเนี่ยอยู่ข้างพวกคุณเสมอ อีกความเห็นหนึ่งครับมาจากเพื่อนบ้านฟิลิปปินส์ของเราครับ เขาก็มาคอมเมนต์บอกว่า ขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมชาติไทย ขณะที่โปแลนด์ก็ต้องบอกว่าสมน้ำหน้ามากๆ และเขาก็หัวเราะนะครับ และเขาก็คอมเมนต์บอกว่ากรรมการเนี่ยเหมือนพยายามจะโกงให้กับโปแลนด์ด้วยซ้ำ อันนี้แอดมินเข้าใจนะครับว่าเขาน่าจะหมายถึงจังหวะกลางเซตห้าอย่างที่เราคุยกันนะครับ อีกความเห็นหนึ่งครับมาจากอิตาลีครับเขาก็บอกว่าสุดยอดมากๆชัยชนะในครั้งนี้ขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมชาติไทย แล้วก็เป็นอีโมจิปรบมือให้นะครับ อีกความเห็นหนึ่งครับเป็นของเพื่อนบ้านฟิลิปปินส์อีกอันหนึ่งครับเขาก็มาคอมเมนต์บอกว่า ฮ่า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 โปแลนด์เกือบโกงสำเร็จ แต่ทีมชาติไทยก็สามารถสู้จนกลับมาเอาชนะด้วย ขอแสดงความยินดีด้วยกับประเทศไทย อีกความเห็นหนึ่งครับก็มาคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษบอกว่า height versus speed นะครับ หรือความสูงทีมที่มีความสูงสู้กับทีมที่มีความรวดเร็วนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า oh my god ขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมชาติไทย พร้อมกับอีโมจิหัวใจนะครับ อีกความเห็นหนึ่งครับก็เป็นของชาวอาเซียนนะครับ เขาก็มาคอมเมนต์บอกว่า เป็นชัยชนะที่ต่อสู้ด้วยความยากลำบากมากๆของทีมชาติไทย เพราะว่ามันมีเสียงปุ่มที่เกิดขึ้นอย่างไม่น่าจะเกิดระหว่างการแข่งขันเซตที่ห้า ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยโมเมนตัมเหมือนกำลังจะเปลี่ยนไปฝั่งทีมชาติไทยแล้ว ฉันคิดว่าเหมือนคณะกรรมการน่าจะพลาดไปโดนปุ่มโดยที่ไม่ได้ตั้งใจโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่อย่างไรก็ตามนี่คือแมตช์การแข่งขันที่ยอดเยี่ยมมาก ขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมชาติไทย หวังว่าพวกคุณจะสามารถเอาชนะได้อีกในแมตช์ต่อๆไป แม้ว่าโอกาสจะไปแข่งขันโอลิมปิกในทัวร์นาเมนต์นี้จะน้อยลงแล้วก็ตาม แต่ต้องบอกว่าพวกคุณนั้นคู่ควรในการที่จะเป็นหนึ่งในทีมที่จะได้ไปแข่งขันในโอลิมปิกรอบสุดท้ายที่ปารีส สองพันยี่สิบสี่ พวกคุณคือตัวแทนของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่น่าภาคภูมิใจ อีกความเห็นหนึ่งครับมาจากเปรูครับบอกว่า ยิ่งใหญ่มากๆเลยทีมชาติไทย ถ้าทีมชาติเปรูของเราเล่นแบบนี้ ผลการแข่งขันคงจะดีขึ้น อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า นี่เป็นชัยชนะที่คู่ควรมากเลยกับทีมสาวไทย ทีมหญิงราชินีแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เก่งและสุดยอดมากๆเสมอ ดูทีมชาติไทยเล่นแล้วชื่นใจมากจริงๆ จากประเทศเวียดนาม อีกความเห็นหนึ่งครับก็มาจากบราซิลนะครับก็บอกว่า นี่เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มากคาบ้านโปแลนด์เลย ทำได้สุดยอดมากๆทีมสาวไทย ขอส่งความรักให้จากบราซิล อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า ทีมหญิงไทยนั้นเก่งมากเจ๋งมาก พวกเรารักพวกเธอ พวกเธอนั้นสุดยอดมากๆ และอีกความเห็นหนึ่งครับมาจากประเทศเมียนมาครับเพื่อนบ้านของเรามาคอมเมนต์ว่า มันเกิดอะไรขึ้นในระหว่างเซตที่ห้าในแต้มที่กำลังเสมอกันเจ็ดต่อเจ็ด ทำไมขณะที่ทีมชาติไทยกำลังจะโจมตีกลับ กลับมีเสียงกริ่งขึ้นมาดื้อๆและทำให้ต้องเล่นบอลกันใหม่ ทำไมถึงมีการ error หรือผิดพลาดเกิดขึ้นใน moment สำคัญแบบนั้น แล้วเขาก็ใส่อีโมจิแบบสงสัยนะครับ ก็อย่างที่บอกกันว่าคนที่ดูอยู่ต้องสงสัยเหมือนแอดมินแหละ มัน มันไม่น่าจะเกิดขึ้นณจังหวะนั้นไงครับท่านผู้ชม คือจะเกิดขึ้นจังหวะไหนก็ได้ แต่เสือกมาเกิดขึ้นในจังหวะที่ทีมชาติไทยกำลังจะขึ้นนำนะครับ และอีกความเห็นหนึ่งครับมาจากเพื่อนบ้านอินโดนีเซียของเราครับ ก็มาคอมเมนต์บอกว่า สุดยอดมากๆเลยทีมชาติไทย ฉันหวังนะว่าอินโดนีเซียจะสามารถไปได้ไกลเหมือนกับประเทศไทย จากมุมมองตรงนี้ก็ต้องบอกว่าทีมชาติไทยนั้นสามารถเป็นแม่พิมพ์หรือเป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับทีมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็จะเห็นว่าทีมในอาเซียนแฟนๆจากอาเซียนดูเราเยอะมากนะครับท่านผู้ชม ทั้งคอมเมนต์อินโดนีเซีย คอมเมนต์เวียดนาม คอมเมนต์ฟิลิปปินส์ มีกระทั่งคอมเมนต์จากเมียนมาหรือพม่าข้างๆเรานะครับ คือด้วยความที่เรากับทีมในอาเซียนเนี่ยมีความใกล้เคียงกันในเรื่องของสรีระรูปร่าง ทัศนคตินะครับ ลักษณะนักกีฬาอะไรต่างๆ ก็ทำให้การที่ชาวอาเซียนเขาดูทีมชาติไทยแข่งเนี่ยมันมีความรู้สึกผูกพันบางอย่าง หรือมันมีบอลบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเอ้ยทีมชาติไทยมันมีความใกล้ชิดกับเขา ทีมไทยสามารถไปสำเร็จในระดับโลกได้ มันก็ย่อมสร้างความยินดีชื่นใจให้กับพวกเขาด้วย ในขณะเดียวกันมันก็เป็นภาพสะท้อนที่ทำให้เขารู้สึกครับว่าวันหนึ่งเขาอาจจะสามารถก้าวขึ้นมาแบบทีมชาติไทยก็ได้ เพราะเขามีความใกล้เคียงกับนักกีฬาไทยมากที่สุดและ ถ้าไทยไปได้วันหนึ่งเขาจะพัฒนาตามทีมชาติไทยได้ก็ถือว่าเราเป็น inspiration ให้กับทีมในอาเซียนได้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ต้องบอกว่า ผลการแข่งขันที่เราชนะโปแลนด์ได้นั้นเป็นหนึ่งในผลการแข่งขันที่สุดยอดมากที่สุดในรอบปีนะครับ หลังจากที่ใน วี เอ็น แอล สองสามสนามหลังเราแพ้รวดมาเลยนะครับในระดับโลกนี่ก็ถือเป็นชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ที่ปลดล็อกและเป็นชัยชนะที่เราก็ไม่คาดคิดว่าเราจะชนะโปแลนด์ได้ในช่วงเวลาที่โปแลนด์เขาแข็งแกร่งมากๆขนาดนี้นะครับวันนี้เราก็ต้องขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการชื่นชมสาวไทยทุกคนแล้วก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ อ๋อและระหว่างที่กำลังบันทึกเสียงทำคอมเมนต์นี่ครับท่านผู้ชมเปิดเข้าไป refresh นะครับอันดับโลก World Ranking ในเว็บของวอลเลย์บอลโลกล่าสุดก็ปรากฏว่าทีมชาติไทยนั้นแซงเบลเยียมขึ้นมาอยู่ที่อันดับ สิบสาม ของโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็น ranking ที่ยอดเยี่ยมมากๆ สูงมากๆนะครับ เราก็มีโอกาสในการเก็บ ranking อีก สาม นัดที่เหลือ รวมไปถึง วี เอ็น แอล ปีหน้าที่ถ้ารักษาฟอร์มดีๆ เอาชนะทีมใหญ่ได้เยอะๆ เรามีลุ้นที่จะติด top สิบ ของโลกในการคว้าตั๋วไปโอลิมปิกครับ ก็ต้องบอกว่าณตอนนี้ท่านผู้ชมครับสรุปนะครับหลังจากผ่านไป สี่ นัดในการแข่งขันคัดโอลิมปิกนะครับทีมชาติไทยหมดสิทธิ์ไปโอลิมปิกรอบสุดท้ายในการคัดครั้งนี้แล้วก็จริง เราก็ยังเหลือโอกาสในการไปโอลิมปิกจากการทำ ranking ให้ดีที่สุด ปลอดภัยที่สุดในการไปแน่ๆ คือการที่เราจะต้องทำ ranking ติด หนึ่งในสิบ ของโลกให้ได้ วิธีการติด หนึ่งในสิบ ของโลก ก็คือการเก็บแมตช์การแข่งขันระดับโลกต่อจากนี้ ด้วยชัยชนะให้ได้มากที่สุด เรายังมีโอกาสในการไปโอลิมปิกนะครับ อย่าเพิ่งหมดหวังกันและคิดว่าเราควรที่จะให้กำลังใจสาวๆกันต่อไปนะครับ การเจอทีมอันดับโลกอย่างที่บอกไม่มีเรื่องง่ายอยู่แล้ว แค่ส่วนสูงที่เราเสียเปรียบเขาก็ทำให้เราเหนื่อยกว่าเขา สองถึงสาม เท่าแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าใครที่ชมครั้งแรกและชื่นชอบติดใจนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับ กับชัยชนะของทีมชาติไทยในครั้งนี้ พบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าขอบคุณอีกครั้งและสวัสดีครับ